โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เปิดตัวเทคโนโลยี Photon-counting CT นวัตกรรมล่าสุดในการตรวจทางรังสีวิทยา เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการวินิจฉัยที่แม่นยำ ในงาน Unlock the Future of Screening and Diagnostics with Photon-counting CT Technology โดยมีคุณแบร์รี่ วอล์ฟแมน Senior Executive Director of Operations โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เป็นประธานเปิดงาน พร้อมย้ำความมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัย ยกระดับมาตรฐานการดูแลสุขภาพ การนำ Photon-counting CT เข้ามาใช้เป็นก้าวสำคัญของการแพทย์ที่แม่นยำในการวินิจฉัยโรคในระยะเริ่มต้น สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ป่วย ในงานยังมีการเสวนาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกับประสบการณ์ตรงในการใช้ Photon-counting CT ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เฉพาะทางในด้านรังสีวิทยา ประสาทวิทยา โรคปอดและระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจและเวชศาสตร์พันธุกรรม
ผมเชื่อว่าอย่างที่ผมเรียนเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากเราเรียนรู้เกี่ยวกับ CT โฟตอนเยอะๆเนี่ยเราคงจะมีข้อมูลมากขึ้นกว่านี้นะฮะ สำหรับผมเนี่ยการได้ข้อมูลที่ชัดเจนในแง่ของหลอดเลือดสมองด้วยช่วยผมวางแผนการรักษาได้อย่างรวดเร็วหลังจากด้วยการทำงานแล้วก็ลด ค่าใช้จ่ายบางอย่าง ซึ่งสมัยก่อนมันต้องใช้ 2-3 test เพื่อจะตอบคำถามเหล่านั้น ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยที่เรามี